มา เอื้อยนภามาหวีผมแต่งตัวเนาะค่ะเนาะ หวีผมแต่งตัวแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะ แบบง่ายๆ เด้อจ้ะเด้อ สไตล์เผอสไตล์มันเนาะค่ะเนาะ เอ็ดกันม่วนๆ แม่นบ่ บอกกันเอ็ดให้เบิ่งม่วนๆ เด้อจ้ะเด้อ แต่งตัวแบบเอยค่ะนี่ หวีผมแต่งตัว นี่จ้า เอาค่ะ หวีผมแต่งตัวแบบง่ายๆ เด้อจ้า